สวัสดีครับ มื่อนี้กับมาพักเก็บไข่อีกนะครับเนาะอีกหนึ่งวันนี่ หลุมแรกครับ หลุมแรก หลุมแรกได้ไข่ใหญ่เลย เบิ่ง เอามาพากันเบิ่งผลงานเจ้าของที่นี่ เป็ดอี้เหลียงครับผม เอาหลุมที่สอง มาแล้ว ครับ มันมันนะมันนี่มันมัน ต้องควานหาขอบขอบด้วยนะครับ ไป ย้ายไปอีก หนึ่งหลุมกัน หลุมนี้ได้สอง ครับ มาเอาหลุมนี้ได้สาม สาม หลังจากที่ปล่อยออกไปเล่นน้ำด้วยนะครับเมื่อวาน ปล่อยออกกำลังกาย สาม อ่า ตรงนี้สอง อือฮึ อือฮึ นี่นะครับดูนะครับเขาจะชอบกบไว้นะครับเห็นไหม นี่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 ตรงนี้ สี่ ครับ เขาจะชอบถมไว้นะครับเหมือนที่ผมบอก นะครับเขาจะกบถมอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เขาจะไข่ ตรงนี้นะครับ อืม ครับโอ้วันนี้อันนี้ยังฟองเล็กอยู่แสดงว่าเพิ่ง เพิ่งมันไข่ไก่ไม่แอบไข่เปล่าวะเนี่ย น่าจะเป็นไข่ไก่ไม่แอบไข่นะครับ ดูนะครับ เช็ดมันก่อน <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่แบบนั่นไงพวกเนี้ย มีรสแดงบาพี แอบอยู่ด้วยนะครับทำไมผมต้องต้องปล่อยไก่ไปด้วย ข้อดีคือ มันชอบมันจะได้คุยเขี่ยนะครับ คุยเขี่ยคอกด้วย มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม แหม ตัวไหนวะเนี่ยชอบมาแอบไข่อยู่ตรงนี้ มันเอาฟองตรงนี้ อ๋อเก็บไป เช็ดไปด้วย เพื่อน แต่เราก็ต้องไปทำความสะอาดก่อนก่อนที่จะเอาเข้าตู้ฟักนะครับ ไหนไหนไหน มาเก็บไข่มาเก็บไข่ สงสัยจะได้ต้องทำเอ่อ ไอ้นี่เพิ่ม ตรงนี้นะครับ ล้างน้ำเลย เพื่อนมาล้างน้ำได้เลยนะครับ ไข่สามารถล้างน้ำได้นะครับเผื่อคนยังไม่รู้ นะครับเพราะว่าไข่มันเปลือกหนาอยู่แล้ว ไม่เสียไม่เน่า นะครับไม่เหมือนไข่ไก่ เฮ้ย เดเช่ นี่แสดงว่ามีแม่สาว กำลังจะรักกำลังจะเข้าสู่วงการไข่ มาอีกหนึ่งคอก อีกหนึ่งคอกนะครับ คอกนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกของพวกนี้ แต่กี่ฟอง หลังจากที่เมื่อวานปล่อย เอ่อ พวกเธอไปเล่นน้ำเสร็จแล้วก็ผมก็เอาฟัก เอาแกบมาลงด้วยนะครับมาดู หนึ่งฟอง อืมสองฟอง สาม สี่ ห้าห้าเล็กๆห้าเดียว ห้า หก เจ็ด เอา นี่ไง แปด เก้า ได้เก้า เพิ่มมาจากเมื่อวานอีก สอง เดี๋ยววันนี้จะต้องมาทำ วง ให้พวกเขาไข่นะครับ นี่ไข่เช้านี้ครับ ผมมีความรู้สึกว่า มันได้ไข่เพิ่มนะ พอปล่อยให้เล่นน้ำกินผักกินอะไรเนี่ย ได้ไข่เพิ่มนี่หนักเลยเนี่ย น่าจะแผงกว่าๆครับเดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้วก็มาเช็ดให้ดูนะครับผม